มือใหม่นะคะไม่รู้จะเลือกใช้ AI ตัวไหนดี รวมมาให้เลยจ้ะสำหรับ AI ที่คนไทยใช้ได้ฟรีและดีจริง 2025 ไปดูกัน ก็คือง่ายๆค่ะ แค่คุณใช้มือถือแท็บเล็ตคอมใช้ได้หมดเลยนะทุกอุปกรณ์ แล้วก็ตัวแรกแน่นอนก็คือ ChatGPT เอ้ยตัวนี้คือเริ่มดีแล้วนะ ก็คือไม่ใช่เริ่มหรอกเพราะว่ามันถึงตอนนี้ปี 2025 ตอนนี้เราทำคลิปนี้วันที่ 12 เมษายนซึ่ง เขาใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียว อย่างเช่นของป๊อปเนี่ยคุยเรื่องแบบว่าช่วยทำโพสต์ให้หน่อยช่วยคิดไอเดียโพสต์โน่นนี่นั่นให้หน่อย แล้วมันก็จบด้วยว่าทำรูปให้ด้วย ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเราทำเมื่อก่อนมันก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนเอาข้อมูลมาเรียบเรียงให้เป็นบทความแล้วก็เอาบทความเนี้ยไปทำรูปภาพประกอบ แต่ ChatGPT คือจบเลยก็คือให้แบบคุยข้อมูลอะไรมาเสร็จปึ้ง แล้วก็ทำรูปภาพมาให้ด้วยภาพเขาอาจจะไม่ได้perfect หมดเลย แต่เราก็ถือว่ามันทำให้ป๊อปทำงานได้เร็วขึ้น อันนี้คือส่วนตัวในการใช้งานของ ChatGPT นะคะแล้วที่สำคัญก็คือใช้งานง่าย คุณเปิดเข้าอุปกรณ์มีทั้งแบบฟรีแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นสมาชิกเนาะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นค่ายของ Google เอาเป็นว่าคุณไปลองเล่นดูก็ได้ แต่ส่วนตัวของป๊อปเนี่ย ป๊อปไม่ค่อยถนัดป๊อปลองเล่นแล้วแต่ว่าไม่ใช่เป็นสาย Google แบบพวกด้านต้องวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆป๊อปเป็นสายเมาส์มอยสายวิชาการจะเหมาะเขาจะคุยวิชาการได้ดี ตัวนี้นะคะ Copilot นะถ้าป๊อปอ่านผิดต้องขอโทษนะคะ <laughs> คือแบบว่าถึงขั้นต้องไป search เลยนะว่าเขาอ่านว่าอะไร อันนี้เป็นของค่าย Microsoft นะคะ จะบอกว่าเหมาะกับคนที่เขียนโค้ดถ้าคุณชอบใช้พวก Excel PowerPoint Word อะไรอย่างเงี้ยป๊อปว่าตัวเนี้ยมันก็มาพร้อม Microsoft นั่นแหละเขาก็ค่อนข้างที่จะ support กันดี แต่ส่วนตัวป๊อปอีกแหละ <laughs> ถ้าเป็นป๊อปป๊อปไม่ได้เป็นสายใช้ Excel อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยถนัด เพราะฉะนั้นป๊อปเอามาบอกแหละว่าคุณอาจจะต้องไปลองดูว่า แล้วคุณใช้งานแนวไหนเป็นหลักอ่ะอันนี้ DeepSeek ซึ่งโอ้โหมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ DeepSeek เนี่ยเขาก็จะมาแบบอลังการมากทุกคนต้องพูดถึงแม้แต่ฉันก็ยังไปลองเล่นมา แต่ ลองมาแล้วค่ะ ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวพวกคุณต้องไปลองก่อนแล้ว คุณชอบอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกป๊อปดูบ้างว่าแล้วจริตของคุณชอบตัวไหนเพราะอะไรแต่ของป๊อปเนี่ยลอง DeepSeek ดูแล้ว เอาจริง ๆ ก็คือด้วยความที่ป๊อปอะ ไม่ค่อยถนัดสายจีน เพราะว่าพอบางอย่างเขาตอบคำถามมา มันแบบมันยังไม่ค่อยโดนจริตตัวเองอะลองแบบว่าคุณต้องลองดูอะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นข้อมูลของจีนบางอย่างมันก็มาเป็นภาษาจีนอะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ส่วนตัวนะ แต่ถ้าคุณชอบก็ลองมาแชร์กันว่าของคุณชอบตัวไหน Grok ตัวนี้นะคะเป็นของTwitter หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ อีลอน มัสก์ที่แบบว่าเขาก็มาแรงมากเลยป๊อปก็ไปลองมาเล่นแล้วเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวก็คือถ้าเอาเรื่องวิเคราะห์ข้อมูล เอาเรื่อง การเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ออกมาค่อนข้างโอเคเลยใช้ได้ แล้วก็คุยได้เป็นจริงเป็นจังอะถ้าเทียบกับ ChatGPT อะก็คือเขาก็ดูจริงจังกว่า นี่มันอยู่ที่คุณชอบไง ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเจาะแจ๊ะเหมือนว่าคุณใช้ ChatGPT คุณอาจจะรำคาญ <laughs> เออคือคุณอาจจะรำคาญอะแต่ถ้าคุณชอบแบบว่ามาวิชาการพูดกันจริงจังเอาแต่เนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยป๊อปคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะคะ ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลาย ๆ คนก็น่าจะชอบแต่ส่วนตัวของป๊อปเนี่ย ถ้าเอาเรื่องแบบป๊อปติดแค่เรื่องเดียวขี้เกียจทำรูป คือถ้าทุกที่ทำรูปออกมาแล้วมัน work เลยอะแม้กระทั่ง Canva เองบางทีก็ยังรู้สึกว่าป๊อปก็คือป๊อปไม่ได้ใช้แบบต้องเจาะลึกทุกอย่างอะพอใช้ Canva ป๊อปก็จะใช้เฉพาะอันที่จะต้องใช้ทำรูปป๊อปถึงเข้าใช้ Canva แต่ถ้า Canva มีชนิดที่แบบว่าออกมาปึ้งแล้วมันได้รูปภาพแบบ แบบสั่งออกมาคำเดียวแล้วได้ออกมาเลยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกดีเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็มีอัปเดตนะทุกคนอ่ะไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอัปเดตของเขาเป็นยังไงแต่เขาเพิ่งอัพไงเพิ่งโปรโมทออกมาเพิ่งทำข่าวออกมาเรายังต้องรออยู่เนาะเอาเป็นว่าเลือกจากจริตของคุณก่อนว่าคุณชอบแนวไหนในการใช้แบบ basic เหมือนชาวบ้านธรรมดาใช้หาข้อมูลเหมือนแต่ก่อนเราใช้ Google ยังไงอ่ะเราก็มาใช้ AI แบบนั้นแหละแต่เพียงแค่คุณหาจริตว่าคุณชอบตัวไหน หรือคุณทำงานแนวไหนแล้วตัวไหนมันเหมาะกับแนวงานของคุณ เท่านั้นเองก็รวมมาให้นะคะ รวมมาไว้ให้เห็นไหมอีกแล้ว <laughs> รวมมาให้แล้วว่าเนี่ยช่วยคิดงานเขียนแผนวางแผน ChatGPT เหมาะค่ะ ถ้าค้นหาข้อมูลแม่นๆ เชื่อมต่อกับ Google ก็เป็นGemini แล้วก็เป็นสายวิเคราะห์ Excel งานออฟฟิศเป็น Copilot นะคะ แล้วก็ทำงานกับภาษาจีนวิเคราะห์ลึกก็ใช้ DeepSeek นะคะ ข้อมูลไวสนุกมีสีสันก็ใช้ Grok ถ้าตัวไหนอ่านออกเสียงผิดก็ไม่ต้องแบบดราม่านะจ๊ะ บางทีก็ภาษาไม่ค่อยแข็งแรง โอเคปะ <laughs> ลองใช้อันไหนแล้วคุณชอบตัวไหน คอมเมนต์มาเล่าให้บ๊อบฟังบ้างก็ได้ เพราะว่าบางทีบ๊อบก็จะใช้วนๆเฉพาะอันที่บ๊อบถนัดไง อันคุณต้องไปหาว่า AI ตัวไหนที่คุณใช้แล้วคุณชอบ แล้วก็มันเหมาะกับงานที่คุณทำอยู่ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างก็ได้นะคะว่าคุณใช้ตัวไหน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนี่เขาบอกไงถ้าเริ่มจาก ChatGPT กับก่อนเลยก็ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ถ้าถนัดใช้ Google ก็ใช้ตัวนี้ ถ้าถนัดพูดคุยอันนี้จริงมาก ก็มาใช้ ChatGPT ไม่ต้องโหลดแอปใช้เว็บก็ได้โอเค นี่เขาก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเนาะ เอาเป็นว่าคุณลองไปหาจริตดูก่อน แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกเริ่มต้นที่ ChatGPT ไปพร้อมป๊อปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะหาข้อมูลดีๆมาฝากเรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย